เนาะรายการผู้ใดเกิดวันอาทิตย์เนาะ,ะมาหมือวันอาทิตย์เลยเนาะหนึ่งขอวันอาทิตย์มาก,ก่อนเนอทุกคนเนอวันอาทิตย์เขามาเนาะแมจะซับไผ่หนึ่งร้อยแปดสิบแปดคนอยู่กับสมองนี่กับมมขวัญเนาะอ่ะจาถูเด้อก่อนอืน่นฮะก็ต้องขอโอ,อขันคู่ก่อนเนาะขอบบอกคุณครูบาอาจารย์ที่เฮ่านับถือสถานนี่คือขันคู่ของแมเนาะทุกคนเห็นเนะาะอธิษฐานจิตไปน้กันเลยเนาะอ่ะจาถูกคุณครูบาอาจารย์ถูกหนาถูกองค์เฮือนมุนนาค ปกปักฮักษาอันเป็นทีซักซิดอันเป็นทียึดหมันในจิตใจของหลูกของล้านเป็นผูโผดพายบุนีภูคานั่งค้นใจขอเปิดไผ่พาดวงหายนทั้งเจ็ดวันเนาะ,ะจะมีผลต่างแต่วันที่ชิมหาหาวันที่เส้าสองกับโคห้มีความซักซิดห้เคสห้ยยำและก็มีขอคติเตือนใจให้แกลุแก,กล้านเด้อซ่าถูกเนาะอ่ะวันทีดพิมพ์มาเด้อวันทีดพิมพขม่าเนาะอาเมจะสาไผ่เลยเด้อ อาพี่มันย์เขม้าหาแม่เนาะวันอาทิตย์เนาะอยากเห็นวันอาทิตย์พี่มันวันอาทิตย์เขม้าหาแม่เนาะไอเนาะ ไพ่ไพ่ธาตมีดของคนวันอาทิตย์มาแล้วเนาะเพิ่นวมาได้ไพ่แปดดาบเพิ่นวมาในส่วงเวลานี้คนวันอาทิตย์มีความเจ็บปวดเนาะเออบบสบายนอนโบลับลับตื่นตื่นเนาะตื่นขยุกขยักในส่วนเวลากลางค่ำกลางคืนเนาะหนาทีเบียกเงินการงานเพิ่นบอกว่าอุกมกอุกใจเมืดเบิดแปดด่านคืดท้าทางออกโศกทางเขาบบเห็นเนาะเพิ่นบอกว่าในส่วงเวลานี้คนวันอาทิตย์นี่มีความอาุกอ่างายการเงินการงานบบสะดวกบบสบายมีความของข้าในหัวมุหัวใจเนาะในหนาทีเบียงานเบียกการ กาบ,บมีความสําเร็จเนาะในส่วงเวลานีไปหาวันที่สิบห้าเดิอนพฤษภาห้คอยเป็นคอยไปคอยใส่ผิจารณาเนาะใส่ความคิดของเฮาห้มีประโยชน์อย่าสูใส่ความคิดไปขาตัวเองเนาะคนวันอาทิตย์เนะาะไพ่ใบที่สองบอกว่าไพ่าดาบเนาะหนึ่งดาบเนาะหนึ่งดาบบอกว่าคนวันอาทิตย์นีมีอุปสรรค หลายอย่างหลายสิ่งเดิมผุนบอกว่าคว่วคิดตัวเองเป็นศัตรูกับตัวเองเดิมผุนบอกว่า,วาปัญหาที่เขามาเนาะคนมวันอาทิตย์นี้ใส่สติขกๆเนาะแหละจะคอยแก้ปัญหาใดเน,นาะบอกว่าเวียกเงินการงานสุขภาพโ็เซนเดียวกันสุขภาพคนวันอาทิตย์นี่จะเจ็บหัวปวด,ปวดกระบงตาเดิมผุนบอกว่า,วาหายระมัดระวังในคว่วคิดทั้งหลายเนาะคนวันอาทิตย์เดิอฟังเมย์ไว้เด้อเพื่อเป็นแนวทางลเมย์จะมีทางแก้ไขให้กับคนวันอาทิตย์เนาะเพราะว่าไผ่ทานโล่จะเป็นไผ่ทีตอบโจทย์เนาะ ขังใบสรุปเนาะแล้วคนวันอาทิตย์วันอาทิตย์น้องไผ่ใบที่สามโอ้เพิ่์บอกว่าปิดหูปิดตาบ่อยาคาผูบันในสวงเวลานีมีกรรม,มีเวทน้องขันหม้อทางาศาสนาเนาะเพิ่อว่ามีกรรม,มีเวใไ้มันใหม่ผ่าสูตรมตุร่นภาวนาเจริญจิตเดิอเพิ่์ลบอในสวงเวลานีการเงินการงานเนาะเพิ่์บอกว่าอุกอังทางท่วงเนาะในไผ่สามใบเน้องไผ่แปดดาผายหนึ่งดาผายสองดาบอกมาบอกว่าคนวันอาทิตย์นี่ต้องมีสติในการดำรงซีวิตเด้อ เออในการเงืนการงานในการใส่ใจเนาะผวมาเบียกอีหยังกับบ่มีความสะดวกเนาะบ่มีความอ่าเป็นไปในสิ่งที่ตัวเองปรารถนาเป็นไปบ่เป็นไปในการวางแผนวางเกมไหวเนาะอ่าคนวันอาทิตย์นี่ต้องอดทนเนาะต้องใส่เวลาอดทนเด้อต้องอดทนต้องปล่อยว่างในสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่เนาะผมีแตดาบทั้งนั้นเลยเนาะ่นบอกว่าคนวันอาทิตย์นี่หาระมันระว่างสุขภาพรมห่างกายเจ็บหัวปวดหัวเนาะผนบอกว่าห้ไปเช็คสุขภาะพรเมในเดิ่ผบอกว่า เออให้ไปห้งหมอเนาะหาแผนหาหมอเนาะในส่วนนี้นาะเพิ่์บอกว่าอ่ะขอหนึ่งใบไผ่สรุปของทาโร่ทาโร่บอกว่าหนึ่งดาบคือกันเนาะหนึ่งดาบของทาโร่บอกว่าคนวันอาทิตย์นี่ต้องปรับจูนตัวเองเนาะเปลี่ยนแปลงคว่หูซื้อของตัวเองเท่านั้นจริงอ่าจริงจะดีขึ้นเนะาะถามว่าคนวันอาทิตย์บอเปลี่ยนแปลงแล้วยังอัคตีมีความปากคว่ำเบาต ผู้อื่นเนาะหรือว่ามีการต่อโต๊บโต๊บเต่อโต๊บโต้เนาะกับคว่ำป่าคว่ำเบาบุคคลใดๆนั่นขอให้คนวันอาทิตย์ใส่สติดีๆเด้อใส่สติดีๆเนาะถามมาโบผูอเบากับโบเบาเนาะถาวมาโบผูอตอบกับโบตรงตอบเนาะเพิ่นบอกว่าให้อยู่ในการตึงหนึ่งให้อยู่ในการนิ่งที่สุดจะเป็นการดีเนาะสำหรับคนวันอาทิตย์เนาะซื่อแห่งการนำโศกของคนวันอาทิตย์เพิ่นบอกว่าให้มันไหวพระสูตรมุ่นเจริญ วิปัสนากรรมหลายๆเนาะอุทิศบุญกุศลให้เจ้ากรรมนายเวทแล้วทุกสิ่งถูกอย่างจะาดีขึ้นเนาะสำหรับคนวันอาทิตย์มีผลต่างแต่วันที่สิบหา้าถึงวันที่สิบสองเนาะให้ฟังเม่เป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทางเนาะขอที่เข้าบกพงเข้าสามารถแก้ไขได้เด้อคนวันอาทิตย์เด้อถาว่าจุดไดที่ว่าเข้าเป็นอยู่ในเหนือไผ่นี่เนาะตามหูไผ่นี่ขอให้คนวันอาทิตย์จงใส่สติเด้อย,ยาตัดสินใจผวดผ่าตดยาใจห่อนเนาะยาใส่อารมณ์ตัดสินเนาะยาสุหัย ลมนี่อยู่เนื้อเหตุผลเนาะพนนะพอบอกว่า,วาห้รละมันระว่างคําป่าคําเวาแนวคิดเนาะทุกสิ่งทุกอย่างทีว่าคนวันอาทิตย์จ้าเอร์เซ่นภพผดในหนึ่งอาทิตย์นี่ขอให้คนวันอาทิตย์จงมีสติหับมือเนาะหูแล้วห้หับมือหูแล้วห้มีหูว,วิธีแก้ปัญหาเนาะทุกอย่างจะดีขึน้นเนาะสําหรับคนวันอาทิตย์เนาะ